แฟนคลับ Official
คืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบตบตาตามด้วย
เออเนี่ยทีเป็นไงเห็นไหมถึงพี่จะพังบ้านพี่ก็จะพังใหม่อีกรอบนึง
อ่ะ
เฮ้ยอย่า
อ่ะ
ไม่
ไอ้ปื้มทำนะพี่ไม่เกี่ยวนะ
ไอ้ปื้มมันเพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อกี้กูก็เหนื่อยแล้วด้วย
เอาละ
ไอ้สัตว์
ไอ้ซ่อมบ้านนู้นไม่ใช่เหรอบ้านไหนวะ
ไม่รู้บานข้างบนบานไหนก็ไม่รู้แต่มึงทำพังอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวผมซ่อมใหม่ให้
เออ
เออ
มึงอีกแล้ว
บานนั้นมึงนะ ไอ้เหี้ยโคตรเลียวไอ้ควย เออนั่นแหละแต่ ดีนะที่หมวก
เฮ้ย
มึงตั้งแคมป์หรือไงไอ้เหี้ยฮะ
<laughs> ไอ้ปื้มท
ไอ้ปื้มอีกแล้วเหรอ
เออปื้มอีกแล้ว
เหนื่อยว่ะคือเมื่อกี้คือมันพังทั่วออฟฟิศเอาเลยเว้ยแล้วผมก็นั่งแก้กันคือกูสกายปื้มแค่ไปยกกระจกมาวางแต่ผมไงภูมิต้องจัดใหม่หมดเลยไง
อะไรอ่ะ
เข้าใจไหม
ำก็ไม่รู้ไงว่าของอะไรอยู่ตรงไหนไงเออ ไม่อุ่นใจไง
แล้วจะเล่นทำไมล่ะ นี่ดีนะที่เบลกับโมกลับไปแล้วเนี่ยถ้าไม่กลับนี่คือเละนะผมบอกเลยแม่งเล่นอีกแน่เลย
เออ
แต่โมคนย้ายของไหมอ่ะ
นั่นดิ
ไอ้ปื้ม
ไอ้ปื้มไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวสัญญาณ
เอ้า
เออ
ไอ้เหี้ยไฟมันดังควยเอ้ยอย่า
อย่า
เอาไฟแช็กมาดิเลิกเล่น
น่า
เอออย่าเล่นอย่าเลิกเล่นได้แล้วโยนมาโยนมา
เออ
เออยังไงก็
ได้ได้
มึงอะโยนมามึงอะโยนมา มึงอะโยนมา
<laughs> โอเค
ไอ้เหี้ย
อ้าว
เอ้า
นี่เอ้า
เอาเป็นรู
ไอ้เหี้ยเกมหมดอีกแล้วอย่าบอกคนดูนะเดี๋ยวคนดูรู้ เออ
เออคือเดี๋ยว ลูกพี่เนี่ยจะมานะเดี๋ยวฝากดูแลด้วยเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ฮะ ลูกพี่ไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่รุ่นโตรุ่นลูกพี่รุ่น
เขาพูดลูก พี่ เออลูกพี่ลูกพี่เขา
ไอ้เหี้ยแล้วไม่
พี่ มาเฟียเปล่า
ทำไมตัวมึงรีบอย่างเนี้ยอ๋อเมื่อกี้ยกของ ผอมแห้งแรงน้อยเลย
ไม่ผมเลยกล้ามผมเลยกล้าม
ไอสัตว์แป๊บเดียวผอมแห้งแรงน้อยสุดยอดอ่ะ
เลยกล้ามกล้ามหน้าอก
เฮ้ยไม่แล้ว
ซิกแพค
ไม่ลูก
ลูกคุณสกายนี่ใครไม่เคยเห็นเลยว่ะเฮ้ยแ
พี่ที่เขาหมายถึงมาเขาหมายถึงมาเฟียเปล่าเขา
โอ้ลูกพี่นะใช่เหรอ
ก
หมายถึงมาเฟียเปล่า
พี่เหรอ
อึบแล้วเหรออึบกับเมียแล้วก็เหรอ แกแบบ
เมียแกคือใคร
บึ้ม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 กับเมียแล้วเหรอแล้วก็มีลูกออกมาแล้วเหรอลูกพี่
พี่อาจจะมาเฟียก็ได้พี่
จะเป็นลูกพี่เขาก็ได้
เออว่ะ
ไหนวะ
ไม่แล้วเขาเหล็กมันจะมายังไงเออนั่นป้าน่ะนั่นป้าน่ะ
ใช่ไหมใช่ปะใครอะเด็กมาขายคุกกี้หรือเปล่า
นั่นป้าน่ะ ไม่กินคุกกี้ครับเดี๋ยวฟันผุ
ไม่มีตังค์ครับ
สวัสดีครับน้องๆเฮ้ยอุ้ยโทษครับโทษ
แม่คุกกี้ครับ อุ้ยใจเบาเดี๋ยวว่าเด็กเด็กเด็กใจเบา
ครับสวัสดีครับน้องๆขายคุกกี้เหรอครับ
พี่ไม่มีตังค์นะ
มาขายคุกกี้เหรอครับ
ใครนี่
ลูกพี่เขา
มาหาป๊าป๊า
พ่อ
ใครพ่อมึงอะโอ๊ย
เออใครพ่อเอ้ยไอเด็กไอ้เหี้ย นิสัยไม่ดี
พ่อน้องอะ
เออไอ้ลูกนิสัยไม่ดีไอ้ลูกนิสัยไม่ดี ลูกนิสัยไม่ดี
เอาพี่ไปเราเข้าบ้านดีกว่าไปเรา
ไอ้
ใจเบา
ยึดบ้านนี้แล้วไป
ไม่แล้วน้องคือน้องอ๋อคือพ่อน้องให้มาคุกกี้ใช่ไหม
อุ้ย น้ำลายไหล
ไม่เป็นไร
อ้าว ก็คือมาหาพ่อพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อชื่อ ตาย
สกาย
สกาย
อ้าวนึกว่า
ไอ้เหี้ยโนมาเฟีย
มาเฟีย
ท้องฟ้า
ไม่แล้วคือเป็นลูกของพี่สกายเลยเหรอ รู้ไหมว่าแม่กับพ่อเราเอากันท่าไหนถึงเกิดเราออกมาเนี่ย
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะลุงพูดอะไร
อ๋อยังไม่รู้เรื่องเหรอไปนั้นแบบลุงไปเดี๋ยวลุงพาไปดูไป
เออ
เฮ้ยสวัสดีมาคำเด็กอ่ะฮะ
เฮ้ยไม่ดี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 ใจเย็นพี่ใจเย็นเด็กเด็ก
เด็กครับเด็กเด็ก
ยังไม่ได้เหรออันนั้นมันเข้าไปก่อนเลยครับเข้าไปก่อนเลยครับ
ได้ไม่ได้
ไอพี่
เฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
ไม่ตีกันเองแล้วล่าสุด
อย่าตีกันนะ
บอกอย่าเชื่อใจพี่อ่ะ
ขออัญเชิญครับ
อ๋อขอโทษครับมาเชิญครับเชิญ
น้องๆครับ
เขาบอกว่าพี่เชื่อใจไม่ได้อ่ะ
ลุงเหรอโอ้ลุงสกายเขาโกหกกว่านั้นแหละพี่เป็นคนดี
อัญเชิญฮะ
มาเดี๋ยว
เฮ้ยลุงอะไรครับพ่อเขาไม่ใช่เหรอ
อยาก พ่อเขามานั้นมาอยู่ชั้นบนมาเร็ว
ไง
เฮ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วน้องพ่อมาแล้ว
เอาเลย
พ่อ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 
พ่อ
พ่อมาแล้ว
โอ้พ่อเลยเหรอ
ขึ้นมาเลยขึ้นมา ป๊าป๊า
คนไหนเบลเอ้ยคนไหนเดลคนไหนเมลเนี่ยอ่ะ
ไม่ดี
เมลหนูเมล
อ๋อนี่เมลเสื้อเขียวเมล
เมล
เดล
โอ้
มึงจับลูกมึงได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะ
ไอชื่ออะไรนะ
นี่
ชื่อเมล
เมล
เมล
อีเมล อันนี้ชื่ออะไรนะ
คนนี้คือคนพี่
เดล
เดล คือโมก็คือโมเดล
อ่า เมลถูก
เดลแบน
กับอีเมล
โน้ตบุ๊กอะนะ
มึงเล่นเหี้ยอะไรกระจอกไป
เอาแม่งไปดิ
ไอ้เหี้ยได้เหี้ยอะไรเนี่ยเราไปเลย ไม่แล้วเดี๋ยวคุณสกายนี่ก่อนคุณสกายเดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวเล่นแถวนี้พังนะเดี๋ยวขอคุณทลายกับพ่อหนูก่อนนะ มานี่คุณสกายมานี่ ภูมิมานี่ คุณสกาย
อ๋อก็เลยพาน้องเล่นนี่เลย
มึง เฮ้ยคือคุณสกาย สลับหึมกับแฟนแล้วเหรอ
ฮะยัง
กี่รอบแล้วเนี่ยกี่น้ำแล้วเนี่ยเหี้ยลูกแฝดด้วย
ยัง
ไอ้เหี้ยไปบอกแล้ว
ยัง
เรือ
ว่าดูเด็กถูกกว่าตูเมกเสมอไอ้เหี้ยเอาฟังกันนะ
ฟังกูสิ
น้ำโคตรดีเลย
กูลืมที่เตรียมกันไว้แล้วเนี่ย
เอ้าชิบหายอย่าบอกคนดูดิบอกทุกรอบไปนะมึงอะพี่
เออ
เฮ้ยหนู ไปไหนก็ไปเถอะไอ้เหี้ยไปไม่รู้กูเอาไว้แล้ว
เออ
มา
คือยังไงเนี่ยสรุป
อันนี้เป็นอะไรนี่หลานเออ
เอาแล้วมันเขาเรียกว่าพ่ออะ
เขาเรียกพ่อ
ก็
คนไหน
ลูกติด
ลูกติด
คนไหน
เออลูกติด
คือติดจากแม่มา
แต่แม่คนไหน
ลูกติดกูเนี่ยลูกใครไม่รู้มาติดกูเนี่ย
เอาก็คือ
อ้าว
ลูสกายลูสกายกัดผม
หลานก็คือ
มึง
มึง
หนู
อะไร
อะไม่กัดน้องเขาไอ้ขี้ อ๋อก็คือ
ลูก
อ๋อคือลูกก็คือหลานแต่คือสนิทกันเฮ้ยไอ้เหี้ยตีเด็กไอ้สัตว์ตีเด็กพี่หยงชุนดิหยงชุนดิ
ใครตีเด็กใครตีเด็กไอ้เหี้ยนี่ตีเด็ก
ตีเด็กตีเด็ก
butterfly butterfly ด้วย butterfly butterfly butterfly
ตีเด็ก
นะ
butterfly butterfly ด้วย butterfly ด้วย
หนูเอาของมาคืน
ไอ้เหี้ยกบเหี้ย
กิโล
กิโลโล
คุณสกายกบ
คราวหลังเอางูมาคืนนะ
กลัวกบเหรอ
ไอ้เหี้ยพ่อมึงเอางูมาคืนกูโดดลงน้ำแป๊บนึงวับกูเนียน
พี่ตี
กูเนียน
กบน่ารักมากเลย
กูเนียน กูเนียน กูเนียน
เอาไว้ในน้ำเอาไว้ในน้ำงู
อุ้ยกบลงน้ำ
ว้ายคุณสกายกลัวกบไม่ใช่กูโทษทีโทษทีน้อง
อ้าวเหรอ
ไม่แต่ตอนนี้ไปดูลูกมึงก่อนคุณสกายอุ้ยน้องน้องน้องอย่ามาอย่ามาเดี๋ยวอ้าอุ้ย
อะไรมัน ไม่
น้องอย่าโดด
ฝากทิ้ง
เจ็บเจ็บไม่เอา
ลงบันได
ดูแลด้วย
โยนมาโยนมาโยนมา
น้อง
ฮะ
ขอพี่ขอเร็ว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 
เข้าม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 ูมูมูมามาหาพี่พีพี่พีแล้วพี่พีนี่พี่พีเองมาพี่พีเร็ว
พี่ขอคืนเร็วพี่ขอคืนพี่ขอคืนพี่ขอแลกคืนเร็ว
ขอคืนนะครับขอคืนนะครับ โอ้ยสงสัย
เล่น
โอ้จะแลก
เด็กมาชอบ
เล่นด้วยขอเล่นด้วยขอเล่น
เด็กคือเด็กสมัยนี้เขาชอบเด็กผู้ชายที่แบบเสียงแบบหล่อๆเว้ย น้องสาว
อ๋อ
น้องสาว
ขอ พี่ขอแฉลงคืนได้ไหมครับ
พี่ขอแฉลงคืนได้ป่ะครับน้องสาวครับ เอ้ยเหี้ยกูไม่ได้มึงนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เอาไปเถอะ
คุณสกายลูกมึงดูแลลูกบ้างสิกูมานั่งด้วยกูไม่
ซื้อไปก็ได้
เอา
สนใจลูกมึงละ
เรานั่งพักอ้าวไม่ดูจริงเหรอ
ลูกมึง
คุณสกายลูกคุณสกายชาเลตีผม
แล้วพี่
สุดน้ำหน้าโง่โดนเด็กตีโง่อุ้ยอย่า
จะบอกว่า
เอาตาหลิวไหม
เด็กสองคนเนี้ย ชอบพังกระจกมากเลยนะ
อย่า
นะ
เมียว
ไอ้เหี้ยมึงจะชงไปทำไมเนี่ย กูเพิ่งซ่อม
เขาชอบพังกระจกแล้วก็ชอบยกของไปซ่อนด้วย
ถึงว่าล่ะพ่อลูกกันเอง
ไอ้เหี้ยมันชงให้เด็กแล้ว
ถึงว่าอยู่ด้วยกันได้ เฮ้ยพี่
อย่านะ
ดูแลดีๆล่ะ
รู
โห กู
นี่มาด้วยอ่ะ
ไอเด็กเหี้ย
เอ๊ะเอาไปคุยกับลุงทีเลย
ตีทีหนึ่ง ตีทีดีไหม
เด็กดื้อโดนอะไรนะเด็กดื้อโดนอะไร
โอ้
ไม่แตกแล้ว
นี่
มานี่มานี่
แมว
บอกให้มานี่ไงบอกให้มานี่ไง
กระจกแตก
นี่เราเลยนะ
มา
เสียงกระจก
เด็ก
นี่ทั้งคู่เลย
เลยแตก
ถ้ามาช้านะ กูจะฟ้องคนที่โรงเรียนมึง ว่ามึงเด็กคน
เออ
เย
ไม่ดี้ มาต่ออย่า
พี่ผมรู้ทีแล้วเอาไหม
ไอ้เหี้ยซึมเศร้าแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
แมว
กูเพิ่งซ่อมไปวันนี้เอง
คุยน้องผมไอ้เหี้ยผม คุณสกายผมนี้ 20,000เหี้ยสอง
เฮ้ยผมเอง
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เหลือ2 บาทแล้ว
ซ่อมใหม่ได้
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย
ยาไฟ
อันนี้อร่อยมากเลย
เฮ้ยคุณสกายลูกมึงกินเบียร์
อ้าวไม่มันคือน้ำผลไม้
กูซื้อเนี่ยมันคือเบียร์
ไม่อยาก
ก็บอกว่ามันคือน้ำผลไม้ไงหนูก็เลยกิน
ช้างว้าย
น้ำลายกันอีก
เอา เอา
เอ้ยเหี้ยทำร้ายเด็กไอสัตว์ยงชุนดิเหี้ยบัตเตอร์ไฟกูจะเล็กคิกกูจะเล็กคิกด้วยกูจะเล็กคิกด้วยกูจะเล็กคิก
แล้ว
เดี๋ยว
เหี้ยไอสัตว์ทำร้ายเด็กไอ้เหี้ยเอาอันนั้นผมว่าเอาแบบนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะคุณสกายกับลูกคุณสกายมานี่มานี่มาเดี๋ยวมานี่มานี่ผมมีอะไรให้ดูมายากล
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาพวงกุญแจข้างนอกเลย
มายืนนี่มายืนนี่มายืนนี่สามคนมายืนนี่สามคนไปไปไอ้ผู้เข้าบ้านก่อนไอ้ผู้เข้าบ้านก่อน ไอ้เปิ้ลเข้าบ้าน นั่นแหละแล้วก็ไอ้เหี้ยเอาไปซะไอ้โง่ล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู
บ๊ายบาย เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยังเป็นเด็กจริงปะเนี่ย
โอ้โห
เอาหนูไปเอามาจากครัว
ไม่ต้องมีแล้วมั้งประตู
เดี๋ยว
ไหนๆก็จะหมดแล้วช่วยอ่ะ
กูจะยอมมึงทุกซีรีส์เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ประตูมีไว้ทำไมเนี่ย
โอ้ยน้อง
ไม่เอาประตูไปด้วยเลยล่ะ
ปะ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  ปะเดี๋ยวเบลกลับบ้านดีกว่าไป
เอาแบบนี้ดีกว่า กลับบ้านก่อนดีกว่าเขาเดี๋ยวเขาเล่นกันพรุ่งนี้นะอุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยบาดมือ
โอ้คิดดี
มานี่ทางเข้าบ้านนี่
กู
ฮะ เองแล้วพี่เราได้ทำใหม่แล้ว
เอาประตูไปด้วยเลยล่ะ
เออไม่ประตูด้วยเลยล่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมัน
เอา
ไป
สมใจอยากเลยไอ้เหี้ย
กลับบ้านได้
มันมาจากสมัยก่อน
จะพูดจะ ขอไปดีนะครับบ๊ายบายครับ
บ้านอีกบ้าน
มึงจะทุบทำไมไอ้เด็กดอก
ยุงมันเข้า
ไอ้เหี้ยออกไปออกไปอุ้ยมีด
เฮ้ยอย่าตีเด็ก
มีด
เฮ้ยมันมีมีดไอ้เหี้ย
อย่าเข้ามานะกูมีไส้กรอกนะ
โอ้ย เหี้ยพ่อลูกไม่เหมือนกันเลยว่ะ วันหลังพี่ไม่อมไส้กรอกนะ วันหลังพี่ไม่อมไส้กรอกนะถ้าดื้อ
โอ้โห มาปากอีกทีด้วย
ไปลงน้ำกูกดน้ำกูกดน้ำ
จับกดน้ำ จับกดน้ำ
ว้ายไอ้เหี้ยนี่เด็กเหี้ยนี้น่ากลัวไอ้เหี้ยหลังชนฝาปิดตาดู
กดน้
น้องครับพี่ยอมแพ้นะครับกลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะครับพี่ขอโทษครับกลับบ้านเถอะครับ
กรอก
จากของฝาก
ไส้กรอกตบหน้า
กลับบ้านเถอะครับ
หนูได้ตูมาด้วย
กลับบ้านเถอะครับพี่ขอโทษครับ
ก็โทรมา
คุณสกายครับพาลูกกลับบ้านเถอะครับคุณสกาย
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
นี่คือ
โทรศัพท์ทีโทรศัพท์ผีปะ
ไม่ใช่เอ้าขอไอ้ภูมิ
เออมันไม่กันน้ำ
มันกันน้ำแต่มันกันน้ำออก
เออกันน้ำออก
คุณสกายครับคุณสกายพาลูกกลับบ้านเถอะครับผมขอโทษครับผมขอร้องเขาเรียกพรุ่งนี้นะ
โอ้โห ในพรุ่งนี้เนาะหลังจากซ่อมกระจกเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย
แถมเลย นี่นน
ไม่นะ
นี่เด
โอ้โหโอเบียโอ
ของคุณสกายด้วยเพิ่งรักมาจากบ้านคุณสกาย
ไอสัตว์บื้มน้องคอแข็งของมึงอ่ะน้องกินหมดไปแก้วนึงเต็มๆเลยอ่ะคอแข็งของมึงอ่ะมึงครึ่งแก้วมึงก็เมาแล้วอ่ะโอ้กระจอกไอ้
โอ้โห
ไปกลับบ้านเถอะแถมโทรศัพท์ด้วย
เหี้ย
รถตบน้ำ
พักภูมิ
โทรศัพท์กู
โทรศัพท์ไอ้ภูมิไอ้เหี้ยอ๋ออันนั้นพี่ว่าน้องๆกลับบ้านเถอะนะครับคุณสกาย พาลูกกลับบ้านเถอะไปพาลูกกลับบ้านเถอะ
เอาคุณสกาย
พากลับบ้านกลับบ้าน
เอาคุณสกายเล่นเนโดติดโดคุณสกายเล่นเนโด
ไปอันนี้หนูชื่ออะไรไปไอเมลไอเดียวไปกลับบ้านไปลูกไป
โอ้ลงมา
เนโดคุณสกายอ้าว
พากลับบ้านกลับบ้าน
ภูมิ
พี่เอาไส้กรอกฟาดปากนะกลับเร็ว
ทีมันจะได้จบคลิปไปกลับบ้านกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยบอกคนดูทำไมเนี่ย
<laughs> เร็วๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไปพี่ไปจบคลิปไป เฮ้ยไปเนาะเราจบคลิปเถอะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนั้นออกไปแล้วก็จบคลิปเลยแค่นี้แหละโอเคไป
เร็วๆอย่างงี้เลยเหรอ
ปิดประตูเถอะ
เฮ้ยเหี้ย เธอลองดูความรักที่ผมนั้นมีให้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่คนอย่างผมนั้นมีได้ เธอก็รู้ว่าผมนั้นเป็นคนไม่เอาไหนแต่ถ้าเธอได้มารักกับผมเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้เธอเสียใจ